ไข่ดียังไม่ออกมาเลย
ราคาไข่มันขึ้นมีผลกระทบไงพ่อค้า
พ่อค้าก็ขายลำบากขึ้นแล้วก็ต้นทุนที่จะมาซื้อไข่นี่ก็สูงขึ้นนะครับ
เออ
จากคันรถหนึ่งนี้แต่ก่อนก็ประมาณสัก60,000 70,000นะฮะแต่ตอนนี้มันแสนกว่าแล้วครับ
เออ เหรอ
พ่อค้าก็ต้องเพิ่มทุนแล้วก็ขายลำบาก
เออ
ไม่กล้าไม่กล้าบวกไอ้ ไม่กล้าบวกลูกค้าเยอะอะครับผม
เออ
เพราะว่ามันขายยากลูกค้าก็บ่นกันทุกเจ้าอะครับ
เออ
ต้นทุนมันสูงอยากให้รัฐบาลก็มาดูนะครับ
เออ
ช่วงนี้ราคามันสูงเกินไปอะครับ
แล้วไม่เออผู้บริโภคมันเคยบ่นไหมเคยบ่นไหม
ผมบ่นทุกเจ้าเลยครับตอนนี้มาซื้อเนี่ยครับผม
เหรอ
ต้องพูดให้ฟังทุกเจ้าเลยว่าเออว่ามันเป็นเพราะอะไรอากาศมันร้อนหรือไงเนี่ย
ผลกระทบยังไงขายไข่ในตลาด
ช่วงนี้ไข่มันขึ้นมันก็เลยขายอืดจะมีผลกระทบอย่างนี้แหละ
เหรอ แล้วเรามีผู้บริโภคมาซื้อเยอะไหม
ก็ซื้อแต่ก็น้อยก็ต่อกันแล้วต่อกันอีกเลย
อ๋อเหรอ
แล้วก็ต้นทุนมันก็มาสูงถูกกว่านี้เราก็ขายไม่ได้
อืม แล้วจะทำยังไงกัน
นี่ก็ไม่มีกำไรเลยขายไปวันๆ
เหรอ